สนุกมากครับ แล้วก็ไม่นึกว่าจะได้เห็นบ้านไทยสวยๆกับแม่น้ำสุพรรณบนเวทีอย่างเงี้ย ฉากสวยมาก แล้วก็ดูอลังการแล้วมันมี เทคนิคพิเศษอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่าไม่เคยคิดว่า มันจะมาอยู่รวมกันบนเวทีได้ครับ
ตั้งใจมาดูเลยประทับใจมาก ต้องชมว่าเยี่ยมสุดคือเรื่องเทคนิคฉากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เก่งมากเราอินไปกับมัน
ชอบเทคนิคที่เอามาใช้ นะทำให้ให้มีความรู้สึกว่าเทคนิคสมัยใหม่กับดราม่ามันสามารถไปด้วยกันได้ แล้วก็ชอบ costume สรงผ้าของของตัวนางเอกอะของเมขลาสวยมาก
ต้องชมยาย่าหญิงสุดๆ เพราะว่าเรียกว่าเขาพัฒนาฝีมือมาก เพราะว่าโบก็ออกเทปช่วงเดียวกับน้องสมัยก่อน เออเราเห็นพัฒนาการของเขา
คือตอนที่เราดูเนี่ยเราก็แยกไม่ออกระหว่างอันไหนเป็นแบบเหมือน motion เป็น visual อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอันไหนเป็นของจริงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออตื่นเต้นดี
วิธีการนำเสนอว่างูเขามีอิทธิพลยังไงกับชีวิตของคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยเคที่ชอบเคที่ชอบเลย
เป็นเป็นน้ำแบบโอ้โหจมหายไปแล้วก็ไม่ใช่แค่เป็นรอยริ้วน้ำนะครับยังเป็นภาพที่แบบถ่ายว่าจมน้ำมาด้วยเนี่ยผสมกันไปทำให้รู้สึกแบบเหมือนสมจริงสมจังมากครับ
จริงๆชอบทุกฉากเลยอะ ไม่มีอันไหนประทับใจมากกว่ากันเลย เพราะว่ามันเรารู้สึกว่าเรา เราคาดหวังไว้อย่างที่ ออกมาค่ะเออเราคิดว่ายังไงแล้วมันออกมาเป็นอย่างที่เราคิดเลยอะค่ะ มันโอเคมากๆเลย
น้องหญิงเก่งมาก ใครที่คาดหวังว่าจะมาดูยาย่าหญิงขอบอกว่าเกินคาด แล้วคนที่เกินคาดอีกคนหนึ่งคือน้องจ๋าจ๋าไม่อยากเชื่อเลยว่าน้องโห พลังล้นเหลือมาก
ได้แต่เสียใจ ได้แต่เสียใจ บอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม
นักแสดงหลาย ๆ คนที่ ที่ก็เซอร์ไพรส์อ่ะหรืออย่างอย่างอย่างคุณหญิงอย่างเงี้ยก็แบบว่า เล่นได้ดูเหมือนตัวเองมีความเจ็บปวดอะไรอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง ซึ่งในเวลาสองชั่วโมงกับละครเวทีแบบเนี้ยมันน่าจะรู้สึกได้ยากแต่เขาก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีครับ
อะไรที่เกี่ยวกับงูออกมาเลยจะต้องตั้งใจดู และพวกฉากพวก love scene ต่างๆ เขาก็ทำได้แบบว่าเร้าใจมาก ฉากใต้น้ำก็ดีนะคะ เข้าใจคิดเหมือนโชว์ที่เวกัสเลยอ่ะ คนไทยเก่งค่ะ
เรื่องฉากนะคะ ตอนที่เป็นต้นไม้ข้างหลังเนี่ยโอ้โหแบบพอออกมาแล้ว เออสวยมากอะรู้สึกว่าพัฒนาการของละครเวทีไทยมันไปอีกไกลมากๆเลยอะค่ะ
คือถ้าพูดถึงในในฐานะที่เราเป็นนักดนตรีเองอะเราค่อนข้างหวือหวากับ sound ที่ที่ออกมานะฮะเออคือแบบรู้สึกว่าดนตรีสดแบบมีพลังมากอะแล้วก็อีกอย่างเขาเรียบเรียงน่าสนใจ
งูคือปัญหาคือปัญหาต้องกำจัดมันเป็นปัญหาเป็นปัญหาที่น่ากลัว
งูคือเงาดำคือเงาดำต้องกำ จากเขาเป็นเงาดำเป็นเงาดำที่น่ากลัว
สุดยอดมากมาดูกันนะคะแม่เบี้ยค่ะ
Production แบบยอดเยี่ยมมากคือผมชอบที่มีมัลติมีเดียมาผสม มันลงตัวไปหมดนะฮะ ทั้งเพลงทั้งฉากทั้งนักแสดงนะฮะ
ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ รับรองว่ารอบหลังๆเนี่ยยิ่งดูยิ่งพีคจองตั๋วเลยดีกว่า
ละครดีๆของคนไทยทำกันเองค่ะ มาดูกันเยอะๆนะคะ
ผมว่าฝีมือนี่ไม่เบาทีเดียวครับ ต้องมาชมครับ
ครบรสมากเขาเข้าใจทำในเทคนิคอะไรต่างๆ มากมาย แล้วก็ที่สำคัญคือสนุก
สมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาแล้วก็วิธีการนำเสนอรวมถึงเพลงแล้วก็ผู้แสดงด้วยนะคะ ดูแล้วก็อยากจะปรบมือให้กับคนทำนะ
คือมันจะมีความ spectacular อะไรบางอย่างความพิเศษอะคนอื่นทำอะมันอาจจะดูเกินเกินๆแต่ว่าทุกครั้งที่ไทยอินเด็กซ์ทำออกมาเนี่ยฮะมันอยู่ได้กลมกล่อมและกลมกลืนมากครับ